สวัสดีครับฉันเป็นร้าน IT Service นะครับผมวันนี้นะครับผมมี iPhone นะครับตัวนี้เป็น iPhone 6s นะครับผมจะมีรูแจ็คอยู่นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ แกะจอกันนะครับแกะง่ายๆ สามารถเปลี่ยนหน้าจอเองได้เลยนะครับผมก็วิธีการนะครับโดยการขันน็อตตูด2ตัว ตรงนี้นะครับจะมีน็อตตูด2ตัวจะใช้เป็นตัว ไขควงขนาดหัว 1 PL นะครับ 1 PL ตัวนี้ขันเสร็จปุ๊บก็ทำการค่อยๆแซะนะครับ iPhone 6s เนี่ยจะเปิดโดยการเปิดขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าอย่างรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยจะเปิดด้านข้างนะครับ แต่ตัวนี้จะเปิดขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีแกะจอกันนะครับ อย่างแรกก็ทำการแกะขั้วแบตก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะทำการแกะอื่นนะครับ จะมีน็อต ล็อก2ตัวนะครับ ขันออกเลยนะครับ ขันออกเสร็จนะครับ เปิดฝา ครอบตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการแกะขั้วแบตออกนะครับ ตรงนี้ ถ้าคนมีเล็บก็ใช้เล็บจิกเลยก็ได้นะครับ อันนี้ขั้วแบตหลุดออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ขันตัว ฝาครอบนะครับ ฝาครอบของที่ล็อกจอนะครับ ฝาครอบที่ล็อกจอนะครับ ขันเลย จะมีน็อตยาวอยู่มุมตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ทำการแกะตัวสายแพจอออกนะครับ จะมีทั้งหมดประมาณ 2 เส้นนะครับคาดว่าน่าจะ2เส้น3เส้นนะครับ ตอนนี้ตัวหน้าจอก็ แกะออกมาได้ใช้งานออกมาได้แล้วนะครับ หน้าจอหลุดมาแล้วนะครับ แล้วก็เวลาเราเปลี่ยนจอใหม่เนี่ยอาจจะต้องทำการย้ายตัว ลำโพงนะครับ ฝาครอบข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มโฮมนะครับ3จุด ก็สำหรับวันนี้วิธีการแกะจอนะครับ iPhone 6s นะครับผมของช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับที่ไม่สะดวกเปลี่ยนเองนะครับ สามารถส่งมาทางร้าน Smile IT Service เปลี่ยนให้ได้นะครับผมก็สำหรับนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ